สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พิรพลนะครับศึกฟุตบอลชิงแชมป์ระดับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย AFC Champions League นะครับหรือว่าเป็น UEFA Champions League ของเอเชียแน่นอนมีหนึ่งตัวแทนจากไทยก็คือเมืองทองนะครับตอนนี้คือรอบแบ่งกลุ่มมีทั้งหมด32ทีมมีเป็นกลุ่มๆอันดับ1และอันดับ2จะได้เข้าไปสู่รอบ16ทีมสุดท้ายและมันยากมากๆเพราะว่าเมืองทองเป็นสุดยอดทีมจากไทยแต่เมืองทองยังไม่เคยเข้าไปถึงรอบ16ทีมได้เลยแต่มาวันนี้โอกาสใกล้โอกาสมันมาแล้วขอเพียงเปิดบ้านขอแค่แต้มเดียวครับถ้าเกิดเราสามารถยันเสมอกับทีม Brisbane Roar ทีมจากออสเตรเลียได้ชนะ ไม่ใช่ชนะเสมอก็จะเข้าไปสู่รอบ16ทีมแต่เมืองทองบอกว่าเสมอเนี่ย จิบจิบครับ คุณผู้ชมครับเมืองทองมาในเสื้อสีแดงนะครับคุณผู้ชมครับก่อนจบครึ่งแรก9นาทีแฟนๆเป็นหมื่นที่ SCG Stadium ได้เฮครอสแล้วก็โขเปรี้ยงเข้าไปครับ 1-0 ครับซิสโก้ครับกองหน้าจากสเปนนะครับสูง190เซน ใครเป็นโกต้องระวังนะครับเพราะว่าโกทีมเยือนเลือดออกศอกขวานะครับ โดนเปลี่ยนตัวออกเลยน่าจะเป็นจังหวะที่เขาพยายามจะไปเซฟแล้วไปโดนตะขอที่ยึดตะข่ายหลังเสานะครับ ทางด้านของออสเตรเลียพยายามจะยิงแต่กวินบินปัดทิ้ง เข้าสู่ครึ่งหลังครับ ทางด้านของเจชนาทิพย์โชว์ความจี๊ดแตะหลบ1แตะหลบ2แล้วก็ชึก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 เข้าไปนะคุณผู้ชม3คนเอาไม่อยู่ครับ2-0เลี้ยงเข้าตะข่ายอันว่างเปล่าครับเมสซี่แห่งไทยแลนด์ครับก็ทำให้ตัวรุกวัย 23 คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของเกมนี้นะครับแล้วก็เป็นครั้งที่ 3 จาก 5 นัดที่เขาได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมนี่สุดยอดนะฮะคือถ้าเจอเจเนี่ยตายอย่างเดียวเนี่ยคล่องจริงๆนะครับแล้วก็ก่อนจบเกม 3 นาทีนะครับเมืองทองก็มากลบแล้วก็ฝัง3-0จากเทพมุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับกองหน้าแล้วก็กัปตันทีมนะครับ โกอาจจะต้องพยายามเปลี่ยนวัสดุหน่อยไหมนี่เจ็บเหมือนกันนะฮะเพราะจังหวะที่ธีรศิลป์แดงดาชาร์จเข้าไปนั้น ตัวเนี่ยไปชนกับเสานี่ครับโป้งเข้าไปนะฮะคุณผู้ชมดูตารางกันเล็กน้อยครับเท่ากับว่าเมืองทองแข่งไป5ชนะ3เสมอ2นะครับแม้จะเหลืออีก1นัดแต่การันตีแล้วครับว่าจบไม่อันดับ1ก็2แน่นอนได้เข้ารอบ16ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็นัดต่อไปจะวัดคมกับคาชิมะทีมอันดับที่2จากญี่ปุ่นนะครับว่าใครจะได้เข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์ของกลุ่ม E ครับ